เครื่องบินรบ เอฟ สิบแปด สหรัฐถูกสอยร่วงทะเลแดง สื่อต่างประเทศหลายแห่งรายงานเรื่องฮือฮาว่า กองบัญชาการกลางสหรัฐประกาศยอมรับ เครื่องบินขับไล่ขั้นสูงรุ่น F A สิบแปด F Super Hornet ของกองทัพเรือ ถูกระบบป้องกันภัยทางอากาศสอยร่วงตกลงไปในทะเลแดง นักบินทั้งสองนายสามารถดีดตัวออกจากเครื่องบินได้ โดยหนึ่งรายมีอาการบาดเจ็บ และกองทัพเรือสหรัฐได้ช่วยเหลือนำตัวขึ้นเครื่องบินกู้ภัยไปรักษาแล้ว อ้างว่าเครื่องบินขับไล่ลำนี้บินขึ้นจากดาดฟ้าเรือบรรทุกเครื่องบิน ยู เอส เอส Harry Truman รหัส ซี วี เอ็น เจ็ดสิบห้า เพื่อไปลอบโจมตีทางอากาศต่อสถานที่จัดเก็บขีปนาวุธ และสถานที่ควบคุมสั่งการในกรุงซานาเยเมน ในระหว่างนั้นกองทัพฮูตีฉวยจังหวะใช้โดรนกามิกาเซ่และขีปนาวุธร่อนต่อต้านเรือ เอ เอส ซี เอ็ม โจมตีเรือบรรทุกเครื่องบิน และเรือรบคุ้มกันในทะเลแดง เรือลาดตระเวนติดขีปนาวุธนำวิถี ยู เอส เอส เกตตี้สเบิร์กไทคอนเดโรกา รหัส ซี จี หกสิบสี่ ได้ยิงขีปนาวุธสกัดกั้น แต่ดันสอยเครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบแปด Super Hornet พวกเดียวกันเองร่วงเหนือทะเลแดงนอกชายฝั่งเยเมน โดยเรือบรรทุกเครื่องบินลำใหม่นี้กำลังถูกกองทัพฮูตีโจมตีอยู่ในพื้นที่เขตวิกฤตที่เพิ่มสูงขึ้นและยังคงเสี่ยงอยู่ กำลังมีการสืบสวนเพื่อหาสาเหตุว่าเกิดขึ้นได้อย่างไร ต่อมามีการเผยแพร่ภาพเพลิงไหม้ที่เคลมอ้างว่าเป็นการโจมตีทางอากาศโครงสร้างพื้นฐานสำคัญ เช่นกระทรวงกลาโหม และโดยรอบกรุงซานารวมถึงพื้นที่อื่นๆในจังหวัดฮัตยะและฮูไดดา แต่จากการตรวจสอบเป็นภาพเก่าที่เกิดขึ้นนานมาแล้ว เป็นอุบัติเหตุปั๊มน้ำมันระเบิด ไม่เกี่ยวข้องกับการโจมตีทางอากาศใดๆต่อเยเมนทั้งสิ้น ชาวเยเมนจึงไม่รู้ว่าสหรัฐไปโจมตีทิพที่ไหน กองทัพฮูตีประกาศว่าการสื่อสารเจรจาเพียงอย่างเดียวระหว่างพวกเขาและสหรัฐ คือขีปนาวุธและโดรนโจมตี จากข้อมูลเครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบแปด Super Hornet ผลิตโดยบริษัทแมคโดเนลดักลาส ปัจจุบันคือบริษัทโบอิง ราคาแพงมากลำละ เก้าสิบสี่ ล้านดอลลาร์ หรือกว่า สามพันสองร้อย ล้านบาท เครื่องยนต์เทอร์โบแฟนเจเนอรัลอิเล็กทริก สอง เครื่องยนต์ ความเร็วสูงสุด หนึ่งจุดแปด มัครัศมีทำการรบ เจ็ดร้อยยี่สิบสอง กิโลเมตร จัดเป็นเครื่องบินรบกำพร้าไปเสนอขายประเทศใดก็ไม่มีใครซื้อ เพราะราคาแพงเกินไป ออสเตรเลียเคยซื้อไปใช้แต่ปัจจุบันลดสต็อกทิ้งไปหมดแล้ว นายกรัฐมนตรีมหาธีโมฮัมหมัดผู้นำมาเลเซียเผยว่า ซื้อเครื่องบินขับไล่ราคาแพงรุ่นนี้ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด หลังจากได้รับแล้วพบว่าเหมาะสำหรับจัดแสดงนิทรรศการทางทหารเท่านั้น ไม่สามารถใช้งานได้จริงหากไม่ได้รับอนุมัติจากกองทัพสหรัฐ เนื่องจากต้องมีรหัสและข้อมูลของเครื่องบิน ตลอดจนอุปกรณ์ควบคุมเชื่อมโยงกับฐานทัพอเมริกาที่ควบคุมระบบ ควบคุมอาวุธ และเส้นทางการบิน ต่อมารัฐบาลมาเลเซียจึงเปลี่ยนไปซื้อเครื่องบินขับไล่รุ่นซุคฮอยซู สามสิบ เอ็ม เค เอ็ม จากรัสเซียแทน และใช้มาจนถึงปัจจุบัน ทนทานมากไม่มีปัญหาเงื่อนไขจุกจิกใดเลย ประเมินว่านับเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่ร้ายแรงซึ่งคุกคามกองทัพเรือสหรัฐ ขณะส่งกองเรือบรรทุกเครื่องบินไปประจำการในตะวันออกกลาง เป็นสิ่งยืนยันจากการโจมตีจากกองทัพฮูตีเยเมนอย่างต่อเนื่อง ว่าทะเลแดงนั้นอันตรายเพียงใด สาเหตุการตกของเครื่องบินรบขั้นสูงนี้คาดว่ามีสองสาเหตุ ประการแรกคือโดนระบบป้องกันภัยทางอากาศกองทัพฮูตีร่วง แต่ถ้าสหรัฐยอมรับแบบนั้นจะเสียหน้าร้ายแรงมากขายสินค้าไม่ออก จึงต้องชิงประกาศว่าสอยพวกเดียวกันเองแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อน ประการที่สองเมื่อเครื่องบินขับไล่บินขึ้นหรือลงจากเรือบรรทุกเครื่องบิน จะต้องปิดเรดาร์ระบบป้องกันภัยทางอากาศป้องกันสอยพวกเดียวกันเอง เหลือไว้เฉพาะเรดาร์ควบคุมจราจรทางอากาศ ซึ่งเป็นจุดอ่อนช่องโหว่สำคัญที่เยเมนจะฉวยจังหวะไม่กี่วินาทีนี้ ระดมโจมตีขีปนาวุธร่อนและโดรนใส่เป้าหมายเรือบรรทุกเครื่องบิน ที่เคยพังยับเยินขนไปซ่อมมาแล้วคือเรือยักษ์ ยู เอส เอส ไอเซนฮาวจึงบังคับให้เรือคุ้มกันเกติสเบิร์กต้องตัดสินใจเปิดระบบป้องกันภัยทางอากาศสกัดกั้นอาวุธเยเมน แม้ว่ากลุ่มการรบเชื่อมต่อกันด้วยเรดาร์และการสื่อสารทางวิทยุ แต่ก็ต้องทำไม่งั้นจะหลุดพุ่งโจมตีเรือบรรทุกเครื่องบิน อาวุธดีๆตัวเปลี่ยนเกมฮอลลีวูดจึงสอยเครื่องบินรบพวกเดียวกันพ่วงไปด้วย บริจาคเป็นแนวปะการังเทียมราคาแพงจมใต้ทะเลแดงนั่นเอง โปรดกดไลค์กดแชร์พร้อมกดปุ่มติดตามไว้แจ้งเตือนตอนต่อไป